พารวยหรือเพจนรินทร์พารวยหรือนรินทร์มโนพรครับ เพจแม่นิดดวงเฮงครับ วันนี้ตามต่อครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วที่เข้า3ตัวตรงๆครับ วันนี้ตามต่องวดนี้ตามต่อครับวันที่16เข้า3ตัวตรงวันนี้เราตามต่อครับท่านผู้ชม สาธุ พระภูมิเจ้าที่ที่คนเจ้าทำบานปรับบานเลยนะ วันนี้ วันแม่นิดดังทรงแม่นิดดวงเฮง เฮงเฮงเด้อขอโชคขอลาภในวันนี้ขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อสาธุสาธุ เรามาตามดูครับท่านผู้ชม ว่าจะได้ตัวไหนครับ สาธุเด้อสาธุ มาก็เสียงเห่าเลยครับ
ขอต้อนรับ สู่การ
มาเห่ามา
ครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ มะพร้าวพญานาคนะครับท่านผู้ชม
นี่ครับมะพร้าวคลายพญานาคครับท่านผู้ชม
ทุกท่านนะครับไปติดตามของช่องบุญสัตว์เวลานะครับ
นี่
ครับหลังจากงวดก่อนนะครับในกระดาษนะครับท่านผู้ชมในกระดาษเลข456นะครับ
ครับ หลังจากงวดก่อนที่ให้เต็มๆครับท่านผู้ชมงวดนี้ตามต่อครับท่านผู้ชม
งวด ตรงกับวันที่ 13 ตุลาคมนะครับ
สาธุเด้อสาไกลพิมพ์มาแล้ว
สามโตสามโตเน้นๆตรงๆ
พิมพ์ว่าสาธุสาธุ
สามโตก็ใครเห็นเป็น
วันนี้แม่นิดดวงเฮงครับ
เลขหนึ่งนะครับเป็นแนวทางนะครับเรามา
ตามเคยครับท่านผู้ชม
เป็นแนวทางนะครับขอ ค่าน้ำมันนะครับขอโชคขอลาภขอค่า น้ำมัน
สดสดมะพร้าวพญานาค
ครับ ตอนนี้เราอยู่กับแม่นิดดวงเฮงท่านผู้ชม
ไปเที่ยวฝั่งโค้งวันนี้
ทันยังทันนะครับ
ยังจำได้ไหมครับกระดาษที่
FC ที่ดูเจอคนนี้แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยเพราะ
งวดที่แล้วครับยังเขียนอยู่เลยครับ นั่น
สองทุ่มครึ่ง นะครับ
กระดาษตัวแดงที่ยังเขียนอยู่เลยครับ งวดที่แล้วที่ให้มาครับ
แดงจึงคืนเลยนะครับท่านผู้ชม แดงจึงคืนเลย
3ตัวเต็มๆครับ
เรามา หาโชคหาลาภเป็นตัวเลขหนึ่งตัวเลขให้กับทุกคนนะครับ ถ้าเห็น
จับความก่อน
แตกต่างจาก
ดูไป เดี๋ยวพวกกี้ในบัตรคือพองแฮม
ได้นะก็ ขออภัย ว่า
โอ้มันอยู่เก้าอี้โม
ภาษาไทยสายตามันนะครับ เรา
มันกันเก้าอี้โอย
หาเป็นแนวทางนะครับเราไม่ได้เป็นแนวทางเราหานะครับ มาขอสดๆจากสถานที่จริงนะครับกับแม่นิดดวงเฮงตรงนี้ก็กำลัง
สดๆนะครับมะพร้าวพญานาคครับ
มาขอนะครับ
รอคอยทั้งประเทศเลยทุกคนนะครับ มะพร้าวพญานาคที่ทุกคนรอคอยทั้งประเทศเลยนะครับทุกคน มะพร้าวพญานาคครับแน่นมากๆนะครับ แน่นมากๆนะครับ
ไปฝั่งโค้ง
ไปฝั่งโค้ง4ตัวนะครับได้ไปลาว
13 ตุลาไปเลยนะครับ 99456นะครับ
โอ้ไปฝั่งโค้ง4ตัวแล้วก็ไป เลข รัฐบาลไทยที่ผ่านมาก็3 ตัวตรงๆเลยนะครับ
สี่โต ตรงเลยครับ
นี่คือมะพร้าวพญานาคที่นี่นะครับ
ตอนนี้เรามาเป็นแนวทางอีกครับ
ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับ เป็นไงชมเสียงได้ไหมเอ่ยนะครับ
เข้ามาแล้วก็
ชัดไหมครับเสียง
ขอส่งหัวใจกดแชร์เข้าไปครับท่านผู้ชม
ชัดไหมครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ไลค์เสียงขอเสียงในอยชัดไหมภาพสาเสียงชัดไหมครับ ถ้าภาพชัดเสียงชัดขอคอมเมนต์หน่อยนะครับผม
คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับท่านผู้ชม
ใครชมอยู่ที่ไหนนะครับ ขอคอมเมนต์หน่อยนะครับ เอาคนนี้ไม่นึกมาก ทางนี้เลย
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม เราส่งสมาธิแม่หมอแม่ครู แม่ครู จะได้เห็น พญานาคครับ เรามาดูมะพร้าวก่อน
มะพร้าว
ท่านผู้ชม
ออกมาเลย ลอง ลองต้นเลยดูมะพร้าวพญานาค
นี่ครับมะพร้าว
เสียงเป็นไงบ้างผม
พญานาคก็ประมาณ
ขออยากเสียงหน่อยนะทุกคนนะครับขอเสียงหน่อยครับ
เราประมาณที่ของเราต้องประมาณที่
ไม่แน่ใจว่ามีเสียงไหมครับผม ภาพชัดเสียงชัดนะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครที่ชมอยู่ 13 ท่านนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าเสียงเป็นไงบ้างภาพเป็นยังไงบ้างชมอยู่ที่ไหนนะครับ
ขยับมาปุ๊บสัญญาณ มุมอาจจะแคบนะครับท่านผู้ชม
เข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชม ใครเข้ามาเนาะ
มาแล้ว
ใครเข้ามาเนาะ
ปู
ปูมา
ปูมาก
มาก็มายาก
ทำไมปูให้มาอยาก ปูมาให้
อากาศหนาวโอ้ปูนี่
ปูมาหมดแล้วให้สิ
ปู่มาแล้วนะครับ
มาแต่ไกลไกลพู้น
มาจากไสน้อค่ะปู่นี่
โอ้ย มาไกล
ปู่มาแต่ไกล ปู่นี่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่
มา จากเมืองอะไรเมืองมะเฟืองบ่
โอ้ย มาถึงถ้ำถึงน้ำ
มาถึงถ้ำถึงน้ำเนาะ
มาจากถ้ำไปนะ
โอ้
โอ้มาตามถ้ำตรงนั้นโอ้ปู่พญานาคเนาะ
ถ้ำนาคาเลยนะครับท่านผู้ชม ปู่พญานาค
เรียกปู่พญานาคเข้ามาแล้วครับท่านผู้ชม
ปู
มาทั้ง น้ำมาทั้ง
มาไกลเติบ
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 ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อมื้อนี้
กระดาษให้ปูหน่อยท่านผู้ชม
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่ ขอบก่อนนะปู่ให้เขา สามตัวตรงๆเลยปู่รอบนี้ลูกหลานมาขออีก
456เต็มๆนะครับ
ให้เต็ม <coughs>
9
เต็มลูกหลานนี่เด้อปูเด้องวดนี้เด้อ
มาจากบึงโขงหลง
ท่านผู้ชมครับ
มาไกลเนาะ
หลังขอผ้าเจ็ดสีแหน่เด้อ
ท่านผู้ชมก็
ขอหยังก็ค่ะปู่
ขอผ้าเจ็ดสีแหน่
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขอผ้าเจ็ดสีได้ค่ะได้
ขอผ่าเจ็ดสีแน่โอ้ ได้ปู ขอปูขอผ่า
ไม่มีให้เลยนะครับ
มาเจ็ดสี
จ้ะได้ค่ะ
เจ็ดสี
ประมาณนี้นะครับ
ผ้าเจ็ดสี
เนี่ย
เมื่อวันที่ 13 ตุลา
เดี๋ยวเอามาให้จ้ะ
3 ตุลา
เอาให้แม่นๆเด้องวดวังหัน
6
ใบสีแหน่ใบสี
วันที่ 16 นี่แม่นเลย 3ตัว
ตัวก็
ชามแหน่จักคู่
ตรง
9456 นะครับผม
หนึ่ง
บาสีปากชามคู่หนึ่ง แล้วก็ผ้าเจ็ดสี
อันนี้เรามาตั้งแต่นู้นนะครับ เป็นงวดวันที่
ได้จ้ะได้ค่ะปู่
อ่า FC รับปากแล้ว
16 เดือน 10นะครับท่าน เราเป็นแนวทางนะ
ให้ปูเขียนให้เด้อปูนะ
เราเรื่องเก่ามา
เปิด
เดี๋ยวหาว่าเรา
เปิดให้ด้วย
ขึ้นนะครับอันนี้
ลูกหลานมาขอโชคคือเก่าแล้วปู่งวดนี้
มี
ติด
งวดที่ผ่านมา
ของกินติด
เดิมอยู่นะงวดที่ผ่านมา
ปู่ให้เข้าสามตัวตรงๆเลยค่ะปู่
ครับผม งวดที่ผ่านมา
งวดนี้ปู่ลูกหลานก็ขอสามตัวตรงๆอีกคือเก่าจ้ะ
ขยับไปอีกเลย
จะได้ผ้าสามสีใช่ไหม
เจ็ดสี
อยากได้ผ้าเจ็ดสี
ผ้าเจ็ดสีเลยบอก โอ้โหท่านผู้ชม
ผ้าเจ็ดสีกับ อ่า ผ้าอะไรนะ
เอาตรงไหนเนาะผ้าเจ็ดสีเนี่ย
อะไรนะ
ใบสีใบสี
บายสี
บายสี
ใบสีด้วยบ่
ได้ใบสีโดยบารมีปู
บายสีปากชาม
ฝาก
งวดต่อไปนะครับท่านผู้ชมติดตามติดมารองวดต่อไปครับ ลูกหลาน
แต่ปูต้องให้งวดนี้ก็ให้ตรงๆก่อนเด้อปูสามตัว
เบิ่งตัวเลขมันคักๆคืองวดที่ผ่านมาเด้อปู่เด้อ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภปู่เด้อปู่
แสดงว่าปู่มาแต่บึงโขงหลงบ่
เอามันเก่งๆเด้องวดวังหันก็เอาเต็มๆเนาะ 3 โต้เนาะ
เนาะ ปู่ลือมานี่ เนาะมาจากนั้นล่ะมาไกลว่าซั่นว่ะ
696 ครับ วันนี้ก็ตามต่อให้มันแม่นเด้อปู่เด้อ ของปู่พญานาคอยากได้หยังก็ อยากได้ผ้าเจ็ดสีก่อน แล้วก็
ใบสี
บายสีอีก
ใบสีปากช้าง
บ่เป็นหยังก็ให้ถูกนี่
ปู่จะให้แล้วครับ
มาไกลอีหลีแหละปู่จั่งเว้าอีสานเนาะว่าบ่เนาะ
สงสัย
มาจากบึงโขงหลงพู้นล่ะ
มาจากบึงโขงหลงเว้าอีสานอีหลีแล้ว
เนาะ
จับ
ครับ <coughs>
จับแล้วเตรียม
งวดที่แล้วที่ให้3ตัวตรงครับท่านผู้ชม
จับแล้วครับ จับตามองดูอย่ากระพริบตานะครับเดี๋ยวไปเที่ยวฝั่งโค้งไม่ทัน ย้ำมา4ตัวเลยนะครับทุกใครที่ดูคลิปเราคุมทรัพย์พญานาค4ตัวตรงๆดูแล้วก็ดูแปลให้ด้วยนะครับ พิมพ์บอกท่านด้วยนะครับ
เขียนคือเก่าเลย เป็นเลขไทย
ปู่ให้แล้วครับปู่ให้ดูครับ นี่ครับปู่ให้แล้ว
ให้แล้ว
14
14ครับ
14
พิมพ์มาหน่อยนะครับเห็นตัวในพิมพ์
14 46หรือ49
149 149
149
ขอส่งตัวเลยปู่นะ
149อีก2ตัวนี้ปู เอาให้เท่งๆเลยวันนี้8ตัวไหน89
ตัวเล็กมาก ซ้ำนี่นะครับ
นี่นะครับ
ให้แล้วแคปหน้าจอ
3ตัวแล้วก็2ตัว
3ตัวก็2ตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ เขียนให้แล้วครับเป็น149กับ2ตัว89ครับท่านผู้ชม
บ่มี ยาสูบ
ยาสูบให้ปูหน่อยมีไหม
ยาสูบโอ้ยาสูบบ่มีเลย
ได้เตรียมมาได้ปูเอ้ย ลูกหลานเลย
โอ้
เดี๋ยววันนั้นเด้อปูเด้อ ลูกฐานขอโทษขออภัย ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
ต้มปลา
ต้มปากมันดอกกินเคี้ยวก็
กินน้ำบ่จ้ะ
ส้ม
บ่ได้
ส้มปากส้มปาก
กินน้ำบ่ปู่
เอาน้ำก็ได้ปูนะ
กินน้ำส้มบ่ เปิดให้ปู่นั่นน่ะ
เปิดน้ำก่อน ไปทางโน้นไป
กินกินบ่
มากก็ม่วน
โอ้ หมากก็บ่มีสิ
มามีน้ำส้มปูก่อนเนาะ เปิดน้ำปูหนึ่งก็ได้ ลูกหลานขอโทษขออภัยด้วยปูเด้อมาแบบ มันจรวดเลย
น้ำส้มให้ปู กินอันนี้ก่อนไปก่อนเนาะ
ได้สามโต้จังสิ ทั้งหมากทั้งพลูมาเต็มเลย
ทั้งหมากทั้งผู้เลยบัดนี้ ผ้าเจ็ดสีก็มาวัดพร้อมเลยบัดนี้
จัดไปนะครับทุกคน
น้ำส้ม ไก่ ไปแล้ว
ขอแล้วบอก
ไปแล้ว
เอาเพิ่มมาไงเด้
ไปแล้ว
ไปแล้วก็
เราจะชูมือเงี้ยชูอะไร
ออกไปแล้ว อ่ะสวัสดีครับแม่นิดงั้นก็ไปแล้วงั้นไปแล้ว ทักทายกับแม่นิดขอแม่นิดนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่นิดอ่ะ
อืม
แล้วต้องเปิด
ครับในร่างทรงนิดนะครับ
ก็ได้
เป็นยังไงบ้างแม่นิดวันนี้มาไวไปวัน
วันนี้
เข้ามา
ไม่ได้มาไวเนาะก็จะนานหน่อย
อ๋อ
กว่าจะเรียกมา
ปูกว่าจะมานานอยู่
มาไกลมากเลยเนาะ
เรียกมานานหน่อยก็ปกติ ถ้าปูอยู่แถวนี้น่าจะมาเร็วเนาะเพราะนี่ไกลหน่อยกว่าจะมา
ไกลหน่อย
ลงน้ำ
อ๋อ สมภาปูมาลำบากมากเลย นะครับ
แต่ที่เห็น ปู่เป็นองค์สีเขียวที่มา
องค์สีเขียว
อ๋อ
เพราะว่าแต่ก่อนไม่เคยเห็นไม่เพิ่งมาเห็นตัวนี้
สีเขียว
จุดนี้
เอาเลยโชว์ตัวเลข
แรงมันพูดแบบนี้
อย่างนี้นะครับเป็นแนวทางนะครับ
สรุปตัวเลขเนาะ เป็นแนวทาง
สุดตัวเลข
ก็
สรุปตัวเลขแม่นิดจะเป็นคิดว่าตัวไหนอ่ะดูก่อน ให้มันดูก่อนครับแล้วก็
น่าจะเป็น149เหรอ
กับแปดเก้า
กับ 89
อันนี้เขียนกำกับเป็นไทยได้ไหมเพื่อ
จะเขียนเป็นตัวอาราบิกเลยเนาะ
เขียนเพราะว่าบางที FC ดูไม่ออกนะ
149
ครับ
89
อ่ะเดี๋ยว FC ไปประเทศต่างประเทศไม่ทัน
งวดก่อนไม่ได้แปลภาษานะไม่ได้แปลตัวเลขก็
อ่ะโชว์เลยจ้ะ นี่ครับ
แปลอยู่
เข้านะวันนี้แปลตัวเลขครับ
แปลอยู่นี่แปลอยู่
แปล
แปลอยู่
มา
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูงวดก่อนด้วย
งวดนี้
นะครับได้แล้วนี่คนได้เร็ว เราคอยทั้งประเทศเด้อนี่ครับเลขนี่
แนวทางนะครับอย่าลืม
อ่ะโชว์นะจ๊ะ
เย็นนี้นะ
โชว์แล้วนะครับ
นี่เนาะ
จ้ะ
อย่าลืมนะคะเลข9นะคะกับเลข6มันก็ตัวเดียวกันเนาะ
9 กับ 6 ตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม
รอคอยทั้งประเทศ ครับ
เย็นนี้
ไปเย็นนี้ก็ได้ไปเย็นนี้ก่อนก็ได้นะครับ
ไปก่อนแล้วนะครับ
อันนี้ถ้าไม่ 9ก็6เนาะนี่ดู
หรือ
ค่ะ
นี่ถ้าไม่9ก็6นะคะนี่
9กับ 6ตัวเดียวกันอยู่แล้วนะ
นี่ ดูไปอีกทีก็เหมือนเลข6ดูอีกทีก็ไม่9
149หรือ146 1กับ7 7กับ1
แคปนะจอ
ก็มี
9กับ 6 6กับ9ก็ดู
6มีขาง6มีหาง6มีหาง 9มีหาง
นะคะ
8กับ3นะครับผม
ให้ดู
9 กับ
งวดก่อนให้ดูนิดหนึ่งนะเดี๋ยว FC ว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าทับเลยไหมเนี่ย
นี่ อันนี้งวดก่อนนะคะเนี่ย
อันนี้งวดก่อนนะคะ
ครับ
ดูทับเลยก็ได้ใส่ทับทับตัวนั้นนี่แหละ
ครับขอช่วยเพียง
นี่งวดก่อนเนาะ
ครับ
ชมนะครับทุกคนโปรด
นี่นะคะงวดก่อน
เลขอะไรบ้างมนุษย์บ้าน
ใช้วิจารณ
5 อันนี้เป็น 5 7 นะคะ
ญาณในการรับ ชม
4 6 3 อันนี้ไปเพื่อนบ้านหมด
ทาง
สี่ตัวเลย
4ตัวนี้ไปเพื่อนบ้านหมดแล้วนะคะพอมารัฐบาลก็มาตัวนี้นะคะตัวที่นี่
696
สามตัวตรงเลยเนาะ
696 เลยสามตัวตรง
6 9 6 9 6
696
อันนี้ดูในคลิปได้เลยไม่ใช่เอาแค่ไหนนะครับ
ได้ดูในคลิปได้เลยค่ะย้อนไปดูได้นะคะเพราะว่า บางคนไม่เจอ
ไม่เจอ
นะคะบางคนไม่เจอบอกว่า อย่าบอกว่าพอเลขออกแล้วมาบอกว่าถูกที่จริงต้องตามที่คลิปเนาะ
ตามดู
แต่ละ
ว่า
คลิปดู
ช่องเนาะ
ใช่แต่ละช่องนะคะแต่ละช่องเขาก็ลงก่อนแล้วเพราะว่าเราจะลงก่อนเลขจะออกอยู่แล้ว
มาดูเลขใหม่
อันนี้
นี่มาดูเลขใหม่นะคะ
เลขใหม่อ่ะต่อไปเลขใหม่นะครับ
นี่เนาะ
ครับนี่เลยอันนี้เราไทยทำวันที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้วันที่24นะครับท่านผู้ชม
วันนี้วันที่ 14เนาะ
24
24นะคะ
24
เลขยังไม่ออกเลยเอา
เราลงเลขก่อนนะคะไม่ได้ลงทีหลังนะคะ
24ตอนเย็นๆด้วยนะครับก่อน
เย็น
ใช่ตอนเย็นเพราะ
หวยออก
นี้ก็
ว่า
อย่าลืม
อย่าลืม
ข้ามไป
ฟังโค้งนะคะเย็นนี้
ถ้าไม่ชอบตัวไหนพังโกงถ้าชอบ
ถ้าชอบก็
ตัวไหน
ครับถ้าไม่ชอบก็กลับมา
ฟังโค้งเนาะฟังโค้งน่ะจะชอบตัวนี้มากกว่า
จ้ะ สามตัวเลย
ตัวนี้มากกว่า
งวดที่แล้ว 3ตัวเลยนะครับ
496
สี่
วันที่ 13
9
บางทีก็มา
ก็มาท่านผู้ชม
964
อย่าลืมนะคะ6กับ 9ตัวเดียวกันเนาะ
ฟังโกง จ้ะ
ครับผม
อันนี้ทำมาได้
1กับ7ตัวเดียวกัน
ใช่
ครับอ่ะ
6กับ9ตัวเดียวกัน 8กับ 3ตัวเดียวกันนะครับผม9กับ6นะครับ
ทุกคนได้แล้วนะครับ เป็นแนวทางให้เด้อ
เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
นี่นะครับมะพร้าวพญานาคเดี๋ยวให้ดูนิดนึงครับ
นี่ครับงวดก่อนวันที่16 ครับนี่
3 9
3ตัวเต็มๆครับ
มะพร้าวพญานาคนะครับทุกคน
6หรือจะ 8 9 8 6ก็ว่ากันไปนะครับ
นี่ครับ อันนี้
แน่นจริงๆ
ตามต่อหนึ่งครับนี่
9 1 4 9หรือ 7 4 9 7 4 6ก็เป็นไปได้ทั้งหมด
ท่านผู้ชม สาธุเด้อสาธุ นี่แคปไว้เลยครับท่านผู้ชมแคปไว้เลย
ที่โอเมื่อเช้า
สาธุสาธุ
จิตขอบคุณด้วยนะครับที่
ดวงเฮงนะครับที่มา
รับชมนะครับ
ขอโชคขอลาภมะพร้าว
เดี๋ยวจะตามให้นะครับมะพร้าว
พญานาคนะครับผม
สุดท้ายนี้ขอบคุณแม่นิดดวงเฮงด้วยนะครับ
ขอบคุณ
จ้ะ
นิดดวงเฮงก็ล่ำลากันไป
ขอบคุณนะคะ
ขอให้โชคดีนะครับ
อำลากันไปครับ
นะครับขอให้ทุกคนโชคดี
ขอให้เฮงเฮงรวย
เฮงปังๆ
นะครับ
รวยปังปังนะครับ
รวยๆครับผม
รวยๆนะครับ
สาธุสาธุ
ก็คือเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เราก็ตามให้อย่างเต็มที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็สู้อย่างสุดๆนะครับ
นะครับผม
ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สาธุสาธุ ครับผม
นี่